สวัสดีครับ นี่ก็ อยู่ไหนเนาะวันนี้ กลับมาบรรยากาศเนาะนะครับเนาะตกปลาเก่านะครับ ที่ น้ำมูลเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ทีมงาน ได้ ปลาไหมเนาะนะครับ เดี๋ยวไปงาน ชมบรรยากาศเนาะนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปครับ นี่ โอ้ โอ้ จานยังต๊อกครับ ได้ปลาไหมครับ บัว <laughs> เดี๋ยวค่อยดูปลาเนาะ ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะครับพี่น้อง ฝนตกเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ห่มนะครับ หลายบรรยากาศ แต่ว่า อาจารย์ยังต๊อกไม่เปลี่ยนตามอากาศ อารมณ์ดี โอ้ ปลาตัวนี้
แม่นบ่
ปลาตัว อาจารย์ยังต๊อก ตกคนเดียวนะครับ ใส่ฝีมือนะครับ <laughs> ใส่ง่ายยังครับอาจารย์ใส่ง่ายยังครับ
ไปเดือน
ในเดือน ปาด คือเก่งนะครับ <laughs> เดี๋ยว พี่ก้องนะครับ พี่ก้อง บรรยากาศ ก็ เรื่อยๆเนาะนะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ <laughs> พี่ปุ๊นะครับ นำทีมนะครับ ก็ได้เรื่อยๆเนาะนะครับ
เรื่อยๆจังได๋ไปนั่งเท้าอยู่แต่เช้า
<laughs>
มีแต่หมู่ได้
พี่ก้องมือกล้องนะครับ <laughs> ยังยังไม่ได้เนาะ กล้อง
ได้แล้วเนาะหุ่นอยู่ในกระสังหุ่นตัวบ่ใหญ่
เต็มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังเบิ่งเนาะนะครับ <laughs> บรรยากาศนะครับ
เอาละครับตอนนี้ มาอีกแล้วครับ ว่าจะได้หรือเปล่า
ก็ อ่า ก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้เนาะนะครับ อาจารย์ยังต๊อกนำทีมนะครับ อ่า อ่า เป็น อ่า อะไรนะ ได้ ได้ ได้เยอะ ได้ปลาเยอะกว่าเพื่อนนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆเนาะนะครับบรรยากาศ <coughs> เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะครับอาจารย์ ครึ้มครับวันนี้ เมื่อกี้นี่ฝนตกแล้วก็ ก็แดด แล้วก็ครึ้ม นะครับ บรรยากาศก็ น้ำขึ้นนะครับไหลแห้งเนาะ นะ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
วันนี้ฮะ
นี่เด้อ นี่ได้ปลาใหญ่บ่นะครับ ปลาปลาคอนะ โอ้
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 โอ้มัน มันใหญ่แท้บ่ะ โอ้ยผู้นั้นนายศาสตร์
ปลายังครับ
วัดจากไปตะกลางกับพระขมุนไป โอ้
ปลาขาวหน่อย
เออ
บรรยากาศเนาะนะครับ อันเดี๋ยวก็อ่าต้มปลาก้อยปลาเนาะนะครับมื้อนี้
อ่า
แรงๆจักหน่อยเนาะนะครับ
เอาไป
ครับ
กินตัวใหญ่ไรเว้ย
ฝากอ่าตามรับชมน้ำเนาะนะครับผม
เดี๋ยวก็สิว่า มึงก็ปล่อยมันแหน่ลูกว่ามึงจะไปตายเดี๋ยว
ครับ อ่า ดูคลิปเต็มทางช่องกกแต้ด้วยนะครับผม ว่าใคร ได้กี่ตัวนะครับ <laughs> ก็ฝาก บรรยากาศไว้ที่มีก้อนนะครับพี่น้อง อ่า เมฆ เมฆครึ้มอยู่นะครับแต่ยังไม่ตกนะครับ
ไอ้รัว อันนี้มันแซ่บ
ตกไป สองสามเทื่อแล้วครับแล้วก็แดดแล้วก็ครึ้มครับ ฝากบรรยากาศไปถ้ามีก้อนนะครับพี่น้องเนาะนะครับ การตกปลา งานกกแต้เนาะครับ เช่นเคยนะครับผม ครับ บรรยากาศครับ